หมู่บ้านพัฒนาผ้าไหมทอมือย้อมสีธรรมชาติและผลิตภัณฑ์จากไหม บ้านโคก ตำบลเนินยาง จังหวัดกาฬสินธุ์ โครงการต่อเนื่องปีที่สาม การพัฒนา หนึ่ง ผลิตภัณฑ์จากไหม และผ้าไหม ได้แก่ ผ้าทอมือนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ภายในบ้าน ได้แก่ ปลอกหมอน เครื่องนอน และของใช้ส่วนตัวอื่นๆ เพื่อเสริมสร้างสุขภาพด้านผิวพรรณ สอง การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากหม่อนไหม ได้แก่ ลูกหม่อน ใบหม่อน และโปรตีนจากไหม เป็นการสกัดสารสำคัญออกมาเพื่อใช้ทำผลิตภัณฑ์ต่อยอดอื่นๆ เช่น ชาใบหม่อน ใบหม่อน และใบพืชอื่นๆ ประเภทสมุนไพร ทำเป็นผงสมุนไพร เพื่อจะแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ กลุ่มเครื่องสำอางต่อไป เช่น สบู่ แชมพูสระผม และจะทำเป็นสินค้าวัตถุดิบเพื่อจำหน่ายในรูปของผงสมุนไพรแห้ง ลูกหม่อนนำมาแปรรูปในลักษณะแห้ง คือ อบแห้งเป็นผลไม้ของทานเล่น ในด้านการท่องเที่ยวโฮมสเตย์ มีการอบรมมัคคุเทศก์สองภาษาให้แก่เยาวชน เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยว และการสร้างภาพลักษณ์เชิงวัฒนธรรมของชุมชน ได้แก่การจัดทำวิดีทัศน์เพื่อการท่องเที่ยว และจัดทำดนตรีประกอบเพลงประจำหมู่บ้าน แผนหมู่บ้านวิทยาศาสตร์ สาม ปี ปีที่หนึ่ง เป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากผ้าไหมในรูปแบบแฟชั่น ด้วยการออกแบบลายผ้า และนำไปตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าลำลองสำหรับสุภาพสตรี มีการจำหน่ายออนไลน์ ปีที่สอง เป็นการรวบรวมองค์ความรู้ เนื่องจากผู้ทอผ้าไหมมีอายุมากขึ้น มีแนวโน้มว่าอาจจะทอผ้าไหมได้น้อยลง จึงมีการรวบรวมองค์ความรู้ด้านการย้อมสีผ้าไหม ด้วยวัสดุธรรมชาติที่หาได้จากในชุมชน โดยการจัดทำแคตตาล็อกสีจากการย้อมธรรมชาติบนเส้นไหม จำนวน ห้าสิบ สี และคู่มือการเลือกสีสำหรับใช้ในการออกแบบเพื่อเลือกสีย้อมผ้าก่อนที่จะนำมาทอ มีการผลิตอาหารแปรรูปจากหม่อนไหม ได้แก่ลูกหม่อนและใบหม่อน มีการนำผลิตภัณฑ์แปรรูปจากลูกหม่อนและใบหม่อนมาทำผลิตภัณฑ์ต่อยอดด้านเครื่องสำอางได้แก่สบู่รังไหมและสมุนไพร ปีที่สาม เป็นการต่อยอดด้านการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ให้มีความเรียบง่ายขึ้นเพื่อให้ชุมชนสามารถเรียนรู้และตัดเย็บเองได้ มีการอบรมมัคคุเทศก์และสร้างคู่มือเพื่อการท่องเที่ยวสำหรับให้สมาชิกที่เข้าร่วมจัดโฮมสเตย์ได้นำไปปฏิบัติและจัดเตรียมความพร้อมของบ้านในการต้อนรับนักท่องเที่ยว มีการแปรรูปพืชสมุนไพรในชุมชนเป็นสมุนไพรผงเพื่อประโยชน์ในการนำไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางต่อและเพื่อขายเป็นสินค้าสมุนไพรผง มีการจัดทำบ่อบำบัดน้ำทิ้งจากการย้อมผ้าเพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม โดยเป้าหมายของการพัฒนาเพื่อมุ่งเน้นให้เกิดประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม มีการสร้างรายได้เพิ่มให้แก่ชาวบ้านทั้งที่เป็นผู้ทอผ้าไหมและที่ไม่ใช่ผู้ทอผ้าไหม ทางด้านสังคมชาวบ้านมีความร่วมมือกันและมีความร่วมมือกับหน่วยงานในการสร้างผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพ ทางด้านสิ่งแวดล้อมมีการคำนึงถึงผลที่ปล่อยออกสู่สิ่งแวดล้อม เป็นการควบคุมให้มีสภาพแวดล้อมที่ดีในชุมชน